สวัสดีครับสวัสดีมือเดียวคำปอยร้อยเรื่องวันนี้จะเจอกันใน EP 25 วันนี้ Drawing Eye คือวาดรูปตานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ดินสอ 4B เท่านั้นที่จะต้องทำงานตัวนี้ตัวเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนาว มาดูการขึ้นวงกลมก่อนนะครับ แล้วก็เส้นผ่ากลาง แล้วก็ทำลูกตา ทำตานี้ระหว่างหัวตาคือในวงกลมแล้วแบ่งออกเป็น4ส่วนครับ หางตาและหัวตาแบ่งเป็น4แล้ว2ใน4แล้วก็เป็นวงกลมตาดำข้างใน จากนั้นก็จะมาแบ่งตาดำข้างในอีก1ใน3ครับตัวกลมๆนี่แหละ1ใน3นะ แล้วก็จัดไป ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมรับฟังโอกาสหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายปูนปูน